สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมาเพิ่มยอดวิวนะคะ ในคลิปริวของ IG โดยเว็บไซต์ km-social.com นะคะ จะทำยังไงนั้นเรามาดูกันเลยนะ ก่อนอื่นนะคะให้ทุกคนนะคะเข้าไปใน Google เลย หรือเข้าเปิดแท็บใหม่ได้เลยนะคะ พิมพ์ค้นหาคำว่า km-social นะคะ ตามนี้ได้เลยนะ แล้วเลือกลิงก์แรกเลยค่ะ ก็จะเข้ามาให้เป็นหน้านี้นะคะสำหรับใครที่มีสมาชิกอยู่แล้วนะ ก็สามารถที่จะลงชื่อเข้าใช้งานกันก่อนได้เลยนะคะ และถ้าใครที่ยังไม่มีสมาชิกนะคะ ก็มาสมัครสมาชิกกันก่อนเนาะ มาที่สมัครใช้งาน ขั้นตอนก็ง่ายๆเลย ชื่อผู้ใช้จะตั้งเป็นชื่ออะไรก็ได้นะคะ อีเมลสามารถใช้อีเมลที่เมคขึ้นมาเองได้นะ แล้วก็รหัสผ่านด้วยนะคะ จากนั้นให้ติ๊กคำว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัตินะคะ แล้วก็สมัครใช้งานกันได้เลย และถ้าใครนะคะที่มีบัญชี Google นะคะ ก็สามารถที่จะสมัครใช้งานด้วยบัญชี Google ได้เลยนะคะ เนื่องจากเรามีบัญชีอยู่แล้วก็ขออนุญาตเข้าสู่เว็บไซต์กันเลยนะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ หน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะนะคะ วันนี้เราต้องการที่จะเพิ่มยอด วิวของ IG เนาะ ก็เลือกไปที่หมวดหมู่นะคะ เลื่อนหาเป็น IG นะคะ นี่เป็นเพิ่มยอดวิวนะคะ เสร็จแล้วนะก็เลือกบริการที่เราต้องการได้เลย เมื่อเลือกแล้วนะคะ ให้ทุกคนนะกลับไป Copy Link นะคะ หน้าคลิปวิวที่เราต้องการจะเพิ่มยอดวิวนะ ก็คือคลิปนี้นะคะ Copy ตรงนี้ได้เลย นำลิงก์มาวาง เลือกจำนวนที่เราต้องการนะ นี่ ค่าใช้จ่ายของเราอยู่แค่ 3 บาทเอง จากนั้นให้กดส่งนะคะ เมื่อระบบได้รับคำสั่งซื้อแล้วก็จะขึ้นเป็นแท็บสีเขียวๆมาให้แบบนี้เลยนะสำหรับท่านใดที่อยากซื้อบริการอื่นเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถที่จะทำตามขั้นตอนเมื่อกี้ได้เลยที่เราสอนไปนะ เอาละค่ะสำหรับสมาชิกใหม่ที่เพิ่งเข้ามาใช้งานเนาะ ก็มาเติมเงินกันก่อนใช้บริการทุกอย่างนะคะ ช่องทางการเติมเงินมีทั้งหมด 2 ช่องทางด้วยกันนะคะ ช่องทางแรกก็คือสแกน QR code นะ เติมเงินตั้งแต่ 1 บาทขึ้นไปสูงสุดไม่เกิน 50,000 บาทต่อครั้งนะคะ เมื่อเติม 1,000 บาทขึ้นไปรับโบนัสเพิ่ม 5% นะ ส่วนอีกหนึ่งช่องทาง คริปโตเคอเรนซีนะคะสำหรับใครที่ใช้สกุลเหรียญบิตคอยน์นะ ตามนี้ได้เลยนะคะก็จะเติมตั้งแต่ขั้นต่ำ100 บาทขึ้นไปสูงสุดไม่เกิน 50,000 บาทต่อครั้งนะคะ เมื่อเติม 500 บาทขึ้นไปรับโบนัสเพิ่ม 5% เลย บริการต่างๆของทางเว็บไซต์ก็จะมีให้เลือกมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook นะคะ YouTube TikTok IG Instagram นะคะ ก็จะมีให้ครบเลยเนาะ ตรงนี้ก็มีราคาบอกให้ด้วยนะคะ แต่ยอด 1,000 เราต้องใช้เท่าไหร่นะ แล้วก็คำสั่งซื้อขั้นต่ำคำสั่งซื้อสูงสุดแล้วก็จะมีคำอธิบายเพิ่มเติมด้วยนะคะ สามารถคลิกเข้ามาดูนะคะ แล้วก็สร้างคำสั่งซื้อใหม่ได้เลยนะ ต่อมาที่ประวัติการสั่งซื้อที่ใครจะเช็คออเดอร์ของตัวเองสามารถที่จะมาเช็คกันได้เลยนะคะ ก็จะมีให้ทั้งรหัสบัญชีลิงก์นะคะ ค่าใช้จ่ายเริ่มนับปริมาณบริการสถานะออเดอร์นะ แล้วก็ยอดคงเหลือของออเดอร์นะคะก็จะแจ้งให้หมดเลยนะถ้าเกิดมีออเดอร์ไหนที่ถูกยกเลิกนะคะ สามารถที่จะมาเช็คได้ตรงที่ refund นะ ตรง refund นะคะ จะเป็นการคืนยอดเงินทั้งหมดที่เราได้มีการยกเลิกออเดอร์ไปแล้วนะเงินตรงนี้ก็จะเด้งเข้าสู่ user ของเรานะคะ ต่อมาช่องทางการติดต่อแอดมินนะสำหรับใครที่มีปัญหาเนาะก็สามารถที่จะมาแจ้งแอดมินผ่านช่องทางนี้ได้เลยนะคะ เรื่องหมวดหมู่ก็ได้เลยเรื่องอื่นๆนะคะ แล้วก็พิมพ์ข้อความเพิ่มเติมได้เลยนะคะ กดส่งตัวปุ๊บก็จะมีแอดมินตอบกลับตลอด 24 ชั่วโมงด้วยกันนะ ช่องทางสุดท้ายการแนะนำเพื่อนนะคะ หรือ Affiliate นั่นเองเพียงแค่ Copy link ตรงนี้นะ แล้วส่งให้เพื่อนเราหากเพื่อนได้มีการเติมเงิน ได้มีการลงทะเบียน มีการเติมเงินเข้ามาลองใช้บริการนะคะ คุณเจ้าจะได้รับค่าคอมมิชชั่นทันที 3% นะ และนี่ก็คือหน้าตาของเว็บไซต์ km-social.com นะคะ ลองเข้ามาใช้บริการกันดูนะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราพาทุกคนนะคะ กลับไปดูยอดวิวของเราดีกว่าว่าตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างนะ แล้วก็กลับมาที่ยอดวิวของเราแล้วนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ 11 วิวนะคะ ขออนุญาตลองรีรอบหนึ่งนะ หลังจากที่เรารีไปแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะก็เพิ่มขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ จาก แค่ 11 วิวเพิ่มมาเป็น 5,000 วิวเลยนะคะ แล้วก็ไม่ต้องตกใจทำไมยอดมันถึงเยอะขนาดนี้นะ ทางเว็บเขามีแถมให้ด้วยนะคะ ซื้อ 1,000 แถม 4,000 เป็น 5,000 ไปเลย เอาละค่ะสำหรับใครที่สนใจเราแปะลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปแล้วนะ สามารถจิ้มลิงก์แล้วลองเข้ามาใช้งานกันได้เลยนะคะสำหรับวันนี้หากพูดผิดประการใดต้องขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วยนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ